เอาละคราวนี้แกตายแน่ไอ้หัวจะโคกตายไปด้วยกันเลย
เอาเราเดี๋ยวเวลาลงมุกมัน
เดี๋ยวฉันจะจัดการเองด็อกเตอร์คาเมล่า มันมาแล้วตัวนั้น
ฮัลโหล what's up bro
เดี๋ยวฉันช่วยนายเองลาดคาเมล่าจัดการลงมาเลย
โดนเตะไปหน่อยเอ้ย
โอเคฉันจัดการได้ละฮะอะไรละโอ้ไม่นะ
เอาละเดี๋ยวเวลาโดนเรื่อยขึ้นตอน
โอ้ยทำอะไรพวกมันไม่ได้เลยเออ น้ำมันจีแมนนี่นะใส่แว่นแล้วด้วย ฉันไม่ไหวแล้ว เจ้านั่นมันเพ่นพ่านไปเรื่อยแถวนี้เลยอะ
ให้มันดีน้องเดี๋ยวเวลาโดนเรื่อยแล้วเดี๋ยวเวลาโดนเรื่อยแล้วโอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยคิดว่าแกเป็นใครมาไงมาเดินขวางทางฉันอย่างนั้นเหรอ แน่ ไม่ไปซะ
อยู่ที่ไหนสินะเดี๋ยวเวลาโดนหันมันครึ่งท่อนแล้ว
คิดว่าจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอ ได้เวลาแล้วสินะ
อ้าว
เออกดกากเลยตัวนี้ ง่ายๆ
ถอยกันก่อนเถอะ
โอเคเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะพานายหนีออกไปเองนะ เอาล่ะถึงแล้ว ขอให้โชคดีพี่ชัยเออโอเคขอบคุณครับเจ เอาไงเพื่อนมาเต้นกันเถอะ เออ นั่นมัน เกิดเรื่องด่วนแล้วเป็น Skibidi บุกเข้ามาเร็วเข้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 าทุกคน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 อ่า
Hello motherfucker ได้เวลาดวลพ่นไฟได้แล้ว
โอ้ไม่นะมันมาสามตัวเลย แล้วตัวใหญ่ด้วยแล้วมันมีตัวบินด้วยอะ โอ้ไม่ปืนใหญ่พลาสมาเราพังเดี๋ยวฉันจะเดินไปจัดการพวกมันให้เอง โอ้น้ำมัน Titan Camera
ฉันยังไม่ตายเว้ย
อ๋อสุดยอดเลย Titan Cameraman ยกนิ้วโป้ง